ว้าวดูสิ เห็นไหมมีจระเข้มีอะไรทุกอย่างเลยดูสิ พิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์นะครับ ดูสิเห็นไหมของจริงไงเห็นไหม ของจริงครับเห็นไหม
กระดูกของจริงเหรอเนี่ย
ยังไม่ต้องไปยังไม่ต้องไป
อันนี้กระดูกของจริง
เดี๋ยวยังไม่ต้องไป ยังไม่ต้องไปรอคุณครูรอคุณครู รอยังไม่ไปรอคุณครูก่อน รอคุณครูก่อน ยังไม่ไปมานี่ก่อน รอคุณครูก่อน รอคุณครูนำหน้าก่อนนะลูกครับยังไม่ไป อันนี้แมลงป่องสมัยโบราณลูกดูดิ แมลงป่อง ใช่กระดูกมัน ระวังมันหัก สมัยโบราณ
เขาทำจากอะไรอ่ะ
ของจริงนั่นแหละ ยังไม่ต้องไปรอคุณครูก่อน
ไม่ปีนไม่ปีนนะคะ
ห้ามจับนะลูกห้ามจับห้ามจับ ห้ามจับดูเฉยๆนะ อยู่ตรงนี้ดูก่อนซิมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมกิ้งก่าเนี่ยเห็นไหม อย่าจับดูเฉยๆนะ ห้ามจับนะดูเฉยๆลูก โอ้โหเด็กๆสนุกมากเลย นักเรียนห้ามเอามือจับห้ามเอามือจับยังไม่ไปกันลูก ห้ามจับ